เวลาใช้รูปที่ได้จาก Samsung Galaxy Z Flip ไฟว์ มันสวยเสมอ
อ่า
ใช้เหมือนกันครับ
ครับ อ่า
โอ้ก่อนอื่นต้องขอบคุณงานวันนี้มากเลยนะครับ The Best of Daily Beauty
สองพันยี่สิบสาม by Daily News นะครับผม
ใช่ครับก็ต้องยินดีกับทุกท่านด้วยนะฝากฝากยินดีกับทุกท่านที่ได้รางวัลของวันนี้ไปด้วยนะครับ
ใช่ก็ congratulation กับทุกพี่ๆทุกคนที่ได้รับรางวัลในวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณ Daily News ด้วยที่จัดงานดีๆแบบนี้ออกมานะครับให้รู้ว่าแบบมีรางวัลนี้คือพี่เขาสมควรได้รับนะครับ
ใช่ครับแล้ว
ใช่ แล้วก็ดีใจมากๆที่ทำให้พวกเราทุกคนได้มาเจอกันที่นี่นะครับใช่ไหมครับ ก็ จริงๆวันนี้ดีใจมากเลยที่เราได้มาออกแบบงานแบบนี้แล้วก็ได้เจอกับทุกคนนะครับได้แบบเห็นทุกคนได้ทุกคนเห็นทุกคนร้องเพลงเห็นทุกคนมารอเราตั้งแต่เช้าแล้วก็แบบโบกไม้โบกมือกันรู้สึกว่า happy มากๆเลยใช่ไหมพี่โอ๋
ใช่ไหนเขารอมาตั้งนานแถมให้เขาอีกสักคนละฮุกได้ไหมฮะเพลงเราเพลงเรา
ได้
ไม่รู้ภาษาแถมให้เขานิดนึง
โอเค ได้แถมหน่อยแล้วกัน
มันร้องไง
รักไม่รู้ภาษาอะไร
เอ้ยนี่ไงเป็นการเช็ค เออพร้อมไหมฮะ
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวร้องตามกันนะ
หนึ่งสองสาม
รักไม่รู้ภาษาอะไรแต่รู้ว่ารักไง แค่มีเธอใกล้ๆไม่ต้องพูดอะไรไปกว่านี้
รักไม่มีภาษาแค่เพียงมองตาก็เข้าใจ
ไม่ต้องแปลความหมายเธอกับฉันแค่เราได้รู้กันสองคน
วันนี้ไม่ได้รู้กันแค่สองคนแล้วนะครับวันนี้ทุกคนเป็นสักขีพยานให้กับทุกคนที่ได้รางวัลวันนี้
ครับ อ่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่หมายถึงว่า
หมายถึง
หมายถึงพี่ๆที่ได้รับรางวัลในวันนี้ทุกคน
ใช่ พี่ๆที่ได้รางวัล Best of Daily Beauty สองพันยี่สิบสาม
ครับ
นะครับ
ไม่ถูก ไก่ก็แรงเกิน
โอ้โห แล้วแล้วมันเหมือนด้วยไง
แล้วไปอ๋อ ไปก็ไปก็ไปเหรอ ไม่แบบว่างานมันสีสันสดใสไง
ใช่งานสีสันสดใสนะครับอ่ะ
ครับ อ่า
ทุกคนแซวเราจะเขินเลยนะฮะ เราถ่ายเราถ่ายรูปกับแฟนๆได้ไหมครับ อ่า พอจะมีกล้องไหมฮะ แป๊บหนึ่งเราขอเซลฟี่หน่อยดีกว่าไหนๆเราก็มาแล้วนะ
ได้ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวให้ ถ่าย
วิใช้เหมือนกันเลยครับ Samsung Galaxy สิ
โอเค
ทุกคนครับโอ้โหเก็บหมดเลยอะ ทีละด้านพี่ฟ้า
อ่าโอเค
ทุกคนที่อยู่ข้างในนะครับเปิดแฟลชใส่หน้าตัวเองด้วยนะครับแต่ว่าอย่าเสยนะอย่าเสย
อย่าเลย
ลองดู
เดี๋ยวยิ่งเดือนนี้เป็นเดือน
อ่า พร้อมนะครับทุกคนมาหนึ่งสองสาม
โอเค เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวให้พี่อู๋ไปแท็กเขารู้ว่าใคร X X X เขาอะไรบ้างเขาเขารู้เขาเก่งเขาจำได้อ่ะ
เดี๋ยวเราถ่ายเราถ่ายกล้องนี้ดีกว่าอ่า
อ่า
นี่นี่ทุกคนเรามาร่วมเฟรมกันนะฮะหนึ่งสองสามพูดว่าทุกคนพูดคำว่า Daily แล้วเราย่าเรายาวเราค่อยลงท้ายคำว่า new โอเคไหมฮะจนกว่าผมจะโพสเสร็จ โอเคไหมฮะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวนะแล้วแกไม่ลากอ่ะเมื่อกี้
อ้าว เราลากแกแล้วไง
ถึงให้ลากเสียง โอเค โอเคครับผมก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมเดี๋ยวต้าห์อู๋ออฟโรดขอตัวกันนะครับ แบบนี้เลยเหรอแบบนี้เลยนะครับบ๊ายบายนะทุกคนบ๊ายบาย
วันนี้ขอบคุณงานด้วยนะครับทุกคนดีใจกับทุกคนด้วยนะฮะขอบคุณที่มาร่วมงานนะครับไว้เจอกันนะคร
ครับผม คัรับผมไว้เจอกันนะครับบ๊ายบายครับ
บ บ๊ายบาย